สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP AUTO เตรียมพบกับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับเจ้า All New BMW iX2 ใหม่ เป็นรถที่อยู่ในกลุ่ม SUV รุ่นเล็กสไตล์คูเป้นะครับ หรือที่ย่อมาจาก SAC Sport Activity Coupe เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% จากค่าย BMW นะครับ โดยหลังที่ทาง BMW ในยุโรปได้มีการเปิดตัว All New BMW X2 และ iX2 ไปเมื่อช่วงปลายปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ ทาง BMW ประเทศไทยก็ได้มีการเตรียมที่จะนำเจ้า BMW iX2 ที่เป็นขุมพลังไฟฟ้า 100% เข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ เพื่อเป็นการเสริมทัพรถยนต์ไฟฟ้าในตระกูล BMW i ที่วางจำหน่ายในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น BMW i4 BMW i5 BMW i7 BMW iX3 และ BMW iX ที่กำลังวางจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันนะครับสำหรับ BMW iX2 ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% จะถูกเปิดด้วยรหัส iX2 xDrive 30 นะครับ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 313 แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 494 นิวตันเมตร ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลาเพียง 5.6 วินาที มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คาดว่าน่าจะมีการล็อกความเร็วไว้ โดยจะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่มีความจุอยู่ที่ประมาณ 64.8 กิโลวัตต์อาวซึ่งสามารถขับขี่ได้ระยะทางประมาณ 417 ถึง 449 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ตามมาตรฐาน WLTP นะครับสำหรับในตลาดยุโรปยังมีการเปิดตัวอีกหนึ่งรุ่นคือรุ่น iX2 eDrive 20 นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงตัวเดียวนะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้าทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 8.6 วินาทีนะครับมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 64.8 กิโลวัตต์อาวเช่นกันนะครับแต่มีระยะทางการวิ่งที่เพิ่มขึ้นมาเป็น 439-478 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จนะครับโดยทั้ง 2 รุ่นสามารถรองรับการชาร์จแบบ DC กระแสตรงได้สูงสุดถึง 130 กิโลวัตต์สามารถชาร์จจาก 10 ถึง 80% โดยใช้เวลาเพียง 29 นาทีนะครับส่วนถ้าชาร์จผ่าน BMW Wallbox ที่ให้กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 22 วัตต์ จะใช้ระยะเวลาการชาร์จจาก 0 ถึง 100% ประมาณ 3.75 ชั่วโมงนะครับสำหรับลักษณะด้านหน้าของ BMW iX2 จะมีความใกล้เคียงกับ BMW X1 รุ่นปัจจุบันนะครับ โดยด้านหน้าจะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED กระจังหน้าทรงไตคู่หกเหลี่ยมขนาดปานกลางนะครับ โดยสามารถเลือกออปชันเสริมไฟหน้าเป็นแบบ Adaptive LED พร้อมกับฟังก์ชันไฟสูงแบบ Matrix และกระจังหน้า BMW Iconic Glow ครับซึ่งจะมีลักษณะเรืองแสงในช่วงเวลากลางคืน ในขณะที่ด้านท้ายจะถูกติดตั้งไฟ ท้ายแบบ LED ดีไซน์แปลกตามาพร้อมกับสปอยเลอร์หลัง Gurney Style นะครับ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตได้อย่างชัดเจน สำหรับภายในตัวห้องโดยสารตัวคอนโซลด้านหน้าจะมีลักษณะคล้ายกับ BMW X1 ซึ่งจะถูกติดตั้ง BMW Curved Display จะเป็นจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่และจอสัมผัส BMW iDrive เข้าด้วยกันนะโดยจะทำงานผ่านระบบปฏิบัติการของ BMW ซึ่งจะเป็นรุ่น BMW Operating System 9 โดยที่สามารถปรับแต่งระบบดิจิตอลต่างๆ ได้ตามความต้องการของผู้ใช้งาน นอกจากนี้ยังมีระบบ BMW Connect Drive Store เอาไว้สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และสตรีมมิ่งเพลงและภาพยนตร์ต่างๆ ได้นะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆ ที่จะเปิดตัวในประเทศไทยต้องรออัปเดตจากทาง BMW ประเทศไทยอีกทีนะครับ แล้วว่าจะมีการเพิ่มหรือลดออปชันที่เหมือนกับต่างประเทศหรือไม่นะครับ